วันนี้พาทำอะไรดูคะมาดูมาดู นี่ค่ะขนมจีนน้ำยาโคราชนะจ๊ะวันนี้น้ำยาไก่นะตอนนี้เครื่องนี้ตำมาจากเมืองไทยเลยนะคะ ทำหม้อโอ้โหอย่างใหญ่เลยเพราะว่าอะไรเหมือนเดิมค่ะ ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยกินนะคะ เดี๋ยวดารวนพริกแกงไปก่อน รวนเครื่องแกงจนหอมได้ที่ก็ใส่ไก่ไปเลยจ้ะ อุ๊ย อ่า คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะให้เข้าเครื่องแกงก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ใส่กะทิไปเลยจ้ะได้ใช้น้ำกะทิกระป๋องนะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่เนาะ มันไม่มีทางเลือก อันนี้ใช้สองกระป๋องใส่ไปเลย เอาให้มันฉ่ำอร่อยไปเลย อ่าเร่งไฟหน่อยนะตอนนี้ กลิ่นเริ่มหอมมาเลยค่ะตอนนี้ดาเดี๋ยวอาจจะเตือนน้ำอีกหน่อยนึงเพราะว่ารู้สึกน้ำมันข้นทีนี้ก็ใส่นี่แหละค่ะใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาบีบไปเลยเพราะว่า เยอะๆเลยเพราะว่า เราทำหม้อใหญ่เลยนะเนี่ย อืมเดี๋ยวค่อยมาเติมกันอีกทีนึง เดี๋ยวปล่อยให้เดือดเดี๋ยวดาจะไปซื้อตีนไก่มากัน เพราะว่าเดี๋ยวดาจะใส่ตีนไก่ด้วย โอ้ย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 หอมมึงเลยค่ะหอมหึงเลยค่ะนี่ดาต้มน้ำอะไรจะทำอะไรรู้ไหม <laughs> นี่มาดู ดาไปซื้อ อ่าเท้าคุณคุณไก่ค่ะเท้าคุณไก่ค่ะเท้าคุณไก่ค่ะ อืมเสร็จแล้วนี่ ใส่หอมค่ะ ต้นหอม ต้นหอมไปหอมมากเพื่อนๆเอ้ยนี่ มาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะหอมมากค่ะเพื่อนๆหอมมาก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 แล้วนี่ดาก็กำลังต้มเส้น ต้มเส้นขนมจีนค่ะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟกันได้เวลาได้เวลาเสิร์ฟแล้วฮู้ฮู้รอเวลานี้มันนานแล้วนี่ มาเลย อึบ รอนานแล้วคุณขา คุณขาโอ้ยหอมมากค่ะเพื่อนๆมา กินแบบว่านะ กระหน่ำไปเลย ไม่เกรงใจแล้วนะค่ะมาจะหม่ำแล้วนะคะจะหม่ำแล้วเพราะว่าไม่รอแล้วนี่ ถั่วงอกอันเนี้ยอันเนี้ยเข้ามากเส้นสั้นๆอย่างเงี้ยที่ร้านอินเดียแล้วก็ กะหล่ำแล้วก็อันนี้ดะเพาะไอ้ผักสลัดอะค่ะอร่อยมากแล้วก็นี่เลยจ้าขาดไม่ได้นะจ้าขาดไม่ได้นี่จัดไปมา เดี๋ยวมาซอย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 กันแล้วนะไม่ไหวแล้วน้ำลายไหล <laughs> บ๊ายบาย